สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะลูกประชาธิปไตยใบกลาง เรื่องคำเชื่อมนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสันธานก็ได้นะคะลูก เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนรู้เนื้อหานะคะ ครูอยากให้นักเรียนได้ดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะลูก จุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องคำเชื่อมหรือว่าคำสันธานนะคะ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1บอกชนิดของประโยคตามโครงสร้างได้ 2 นำคำเชื่อมไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ 3 มีความกระตือรือร้นในการเรียนนะคะลูก ต่อไปมาดูความหมายค่ะ ความหมายของคำเชื่อม คำเชื่อมหรือว่าคำสันธาน หมายถึงคำที่ใช้เชื่อมคำกับคำ ข้อความกับข้อความ หรือเชื่อมประโยคกับประโยค เพื่อแสดงความคล้อยตาม ความขัดแย้ง เหตุผล หรือเชื่อมความให้สละสลวยนะคะลูกมาดูรายละเอียดข้างในกันค่ะ มาดูคำสันธานอย่างที่หนึ่งนะคะ ซึ่งชนิดของคำสันธานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น4ชนิดด้วยกันนะคะลูกดูชนิดที่1คำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามค่ะนะคะครูจะมีคำให้นักเรียนได้สังเกตนะคะคำเหล่านี้จะอยู่ในประโยคนะคะ มีคำว่าและคำว่าทั้งและนะคะ คือคำลักษณะอย่างนี้เราจะใช้ทั้งสองคำเลยนะคะลูก ครูจะเรียกคำสันธานพวกนี้ว่าคำสันธานคาบนะคะ มีคำว่าทั้งและทั้งก็ ครั้นก็ ครั้นจึงคำว่าก็ดีคำว่าเมื่อก็นะคะ บางประโยคจะมีคำว่าก็ว่าอยู่ก็ได้นะคะ ลูกคำว่าพอแล้วนะคะลองมาดูตัวอย่างนะคะลูกครูจะทำด้วยตัวหนังสือสีแดงไว้ให้นักเรียนได้เห็นได้ชัดนะคะ ประโยคที่หนึ่งทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ ประโยคที่สองตัวอย่างที่สองนะคะลูกพอทำการบ้านเสร็จแล้ว ฉันก็นอน นี่เป็นลักษณะคล้อยตามนะคะคำสันธานเหล่านี้ทำให้ประโยคสองประโยคนี้คล้อยตามกันนะคะลูกมาดูชนิดที่สองนะคะคำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งค่ะลูกนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างที่นำมาใช้คำว่าแต่คำว่าแต่ทว่าคำว่ากว่าก็คำว่าถึงก็คำว่าแม้ก็นะคะมาดูตัวอย่างนะคะลูก ผมต้องการพูดกับเขา แต่เขาไม่ยอมพูดกับผม เห็นไหมคะ เป็นลักษณะขัดแย้งนะคะ กว่าเราจะเรียนจบเพื่อนๆก็ทำงานหมดแล้วนะคะนี่เป็นลักษณะคล้อยตามคำสันธานที่นำมาเชื่อมความนะคะซึ่งทำให้ประโยคมีความขัดแย้งกันก็คือคำเหล่านี้แหละค่ะลูก ชนิดที่3นะคะคำสันธานที่เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะลูกมาดูซิมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่าหรือหรือไม่ก็ คำว่าไม่ก็ อันนี้หรือไม่ก็ติดกันนะคะลูกคำว่าไม่เช่นนั้นคำว่ามิฉะนั้นก็ มาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์นะคะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เธอคงจะไปซื้อของหรือไม่ก็ไปดูหนังนะคะก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง คำสันธานชนิดที่4นะคะ เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผล นะคะได้แก่คำว่าเพราะคำที่นำมาใช้นะคะเพราะฉะนั้นฉะนั้นจึงคำว่าดังนั้นเพราะเหตุว่าเหตุเพราะแล้วก็คำว่าเหตุว่านะคะมาดูตัวอย่าง นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตกหนัก นะคะ นี่คือเป็นเหตุเป็นผลนักเรียนก็บอกกับ คุณครูที่ยืนหน้าประตูได้ว่าเหตุผลที่นักเรียนมาสายเนี่ยเพราะว่าฝนตกหนักนะคะ ดูตัวอย่างที่สองเพราะสาลีทิพย์ไม่ออกกำลังกายเธอจึงอ้วนมาก งองูไม่เอานะคะ ไม่ใช่มากงนะคะมากครูลืมลบขอโทษด้วย นะคะนี่คือเป็นเหตุเป็นผลเพราะว่าสาลีทิพย์ไม่ออกกำลังกายค่ะสาลีทิพย์จึงอ้วนมาก ต่อไปค่ะลูกมาดูหัวข้อต่อไปหน้าที่ค่ะหน้าที่ของคำสันธานคำสันธานทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะหนึ่ง เชื่อมคำกับคำหรือกลุ่มคำนะคะลูก ครูจะใส่ตัวหนังสือสีแดงไว้ให้นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะคะเป็นคำสันธานที่เชื่อมคำกับคำผักกาดและหัวหอมเป็นพืชสวนครัว นะคะเชื่อมคำกับคำเชื่อมคำกับกลุ่มคำนะคะอันนี้เป็นกลุ่มคำเธอจะสู้ต่อไปหรือยอมแพ้ นะคะ นี่หน้าที่ของคำสันธาน ชนิดที่ตัวที่หนึ่งนะคะต่อไปมาดูหน้าที่ตัวที่สองเชื่อมข้อความกับข้อความค่ะลูกข้อความกับข้อความอย่างเช่นการส่งเสียงดังในห้องสมุดเป็นการกระทำที่ไม่ดีรบกวนผู้อื่นเพราะฉะนั้นจึงต้องมีกฎห้ามส่งเสียงดังติดประกาศไว้นะคะอันนี้เป็นข้อความนะคะลูก เป็นข้อความไม่ใช่ประโยคนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะคนเราต้องการอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคด้วยเหตุนี้เราจึงจำเป็นต้องประกอบอาชีพเพื่อให้ได้เงินมาซื้อสิ่งจำเป็นเหล่านี้นะคะ นี่คือหน้าที่ของสันธาน ข้อที่สองยังมีอีกไหม มีอีกค่ะสามหน้าที่ของคำสันธาน ตัวที่สามก็คือเชื่อมประโยคกับประโยคค่ะลูกนะคะคำสันธานจะเชื่อมประโยคความเดียวกับประโยคความเดียวนะคะ แล้วก็ประโยคก็จะกลายเป็นประโยคความรวมนะคะลูกแล้วก็ประโยคความรวมเนี่ยก็จะมีสี่ชนิดนะคะรวมแล้วคล้อยตามกัน รวมแล้วเป็นเหตุเป็นผลกันรวมแล้วขัดแย้งกันรวมแล้วให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเหมือนที่เราผ่านมาตะกี้นั่นคือประโยคความรวมนะคะลูก มาดูตัวอย่างนะคะฉันอยากกินส้มตำแต่พี่อยากกินข้าวผัด นะคะเชื่อมประโยคกับประโยคนะคะ ต่อไปเราหวงแหนแผ่นดินไทย อันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะอันนี้คือคำสันธานที่เชื่อมประโยคกับประโยคนะคะลูกยังมีอีกค่ะ คำสันธานเชื่อมความให้สละสลวยนะคะเชื่อมความให้สละสลวยครูใช้คำว่าก็คนเราก็ต้องผิดพลาดกันบ้างเป็นธรรมดา ฉันก็เป็นคนจริงคนหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นลักษณะการเชื่อมความ ทีนี้ครูมีข้อสังเกตให้นักเรียนได้สังเกตนะคะเรามาดูกันคำสันธานบางคำใช้คู่กันนะคะ เช่น ไม่ก็กว่าก็เพราะจึงถึงก็แม้ก็ซึ่งคำสันธานเหล่านี้ คือใช้คู่กันก็คือไม่ใช้คู่กับก็กว่าใช้คู่กับก็เพราะใช้คู่กับจึงที่ครูเรียกตอนต้นว่าสันธานคาบนะคะต่อไปข้อสังเกตข้อที่สองคำสันธานอาจอยู่ในตำแหน่งต่างๆในประโยคนะคะลูก นักเรียนดู 2.1 อยู่ระหว่างคำค่ะเธอชอบสีม่วงและสีขาวนะคะอยู่ระหว่างคำ อยู่หลังคำค่ะ 2.2 คำสันธานจะอยู่หลังคำคนก็ดีสัตว์ก็ดีรักชีวิตด้วยกันทั้งนั้นนะคะจะอยู่หลังคำ อยู่คร่อมค่ะ 2.3 อยู่คร่อมคำ ถึงเป็นเพื่อนกันก็อย่าวางใจนะคะ อันนี้ อยู่คร่อมนะคะต่อไปอยู่ระหว่าง ก็เหมือนเมื่อกี้นั่นแหละค่ะเธอจะดื่มน้ำส้มหรือดื่มนม ต่อไป คำสันธานอาจจะอยู่หลังประโยคนะคะ เราจะทำบุญก็ตามบาปก็ตาม ควรคิดถึงผลกรรม ลักษณะนี้จะอยู่หลังประโยค นักเรียนสังเกตตัวอักษรที่เป็นสีนะคะลูก ต่อไป 2.6 ค่ะอยู่คร่อมประโยค อย่างเช่น แม้เธอจะกินมาก แต่เธอก็ไม่อ้วนนะคะ นี่คือข้อสังเกต มาดูข้อสังเกตข้อที่ 3 ค่ะลูก ประโยคที่มีคำสันธานนั้นจะแยกออกเป็นประโยคย่อยได้ตั้งแต่2ประโยคขึ้นไปนะคะ ก็ เมื่อกี้นะคะ เราผ่านมาแล้วตัวนี้ 4 คำบางคำเป็นได้ทั้งคำสันธานและคำบุพบท อันนี้ครูอยากให้นักเรียนได้สังเกต คำว่าเมื่อ นะคะ คำว่าเมื่อสามารถแยกเป็นได้2ลักษณะ นะคะ เมื่อ เวลา 16 นาฬิกาอาร์ตได้ออกจากโรงเรียนแล้ว อันนี้เป็นคำบุพบทนะคะ ดูตัวอย่างที่2เมื่อเราได้ยินเสียงระฆังหมวยได้ออกจากโรงเรียนแล้ว เมื่อคำนี้เป็นคำสันธานนะคะลูก 5 คำว่าให้ ให้เมื่อนำไปใช้เชื่อมประโยคก็จัดเป็นคำสันธานนะคะเช่นเขาทำท่าตลกให้เด็กหยุดร้องไห้นะคะ ข้อสังเกตข้อที่ 6 คำว่าว่า คำว่าว่าเมื่อนำมาใช้เชื่อมประโยคระหว่างประโยคก็จัดเป็นคำสันธานเหมือนกันนะคะลูกเช่น หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่ามีการกวาดล้างพวกมิจฉาชีพครั้งใหญ่ ซึ่ง ครูจะมี อีกคำหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งข้อสังเกต มันหายไปจากสไลด์ไม่เป็นไรค่ะลูกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูแบบ ฝึกหัดในเรื่องคำสันธานนะคะครูให้นักเรียนทำกิจกรรม พัฒนาการเรียนรู้ที่2นะคะในหนังสือชุดแม่บทมาตรฐานนะคะลูก หน้า38ข้อ1แล้วก็ข้อ2ไว้พอนักเรียนเรียนถึงเรื่องนี้ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะลูก วันนี้เรื่องคำสันธานถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนเปิดทวนดูนะคะเปิดคลิปที่ครูส่งให้ทวนดูอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ก็ฝากนักเรียนแค่นี้สวัสดีค่ะลูก